โอ้ย ไปเฮ็ดงานนั่นมื้อเช้า ไปเฮ็ดงานมื้อเช้านี่ได้ยินแต่ข่าวว่าเจ๊ตังบอกเขามาหา
แม่น ไปหาเจ้าแล้วเนาะ แฟนคลับก็รอคอย เฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะ เขาเจ้าก็มีความหวัง
โอ้ย บ่ได้ไปซ้ำ มันฝนตกมื้อนั้น มื้อวานนี่นั่น มื้อก่อนนั่น
เอา เจ้าฝนตก เจ้าเลยบ่ได้ไปนาบ่
แม่น ข้อยบ่ได้ไปนอนซ้ำ ก็เลยบ่ได้ถ่าเจ๊ตังนั่นแหละ จั่งใดก็ได้อยู่ตาลล่ะ
โอ้ บ่
บ่ได้นอนจ้า
มันฝนตกแฮงติเอื้อย
แม่น ฝนตกแฮง ก็เลยบ่ได้ไป หนาว
โอ้ อากาศมันเย็นเนาะ อันกระท่อมเฮาก็บ่มีหยังบังหยังขัง มันก็สิเย็นๆ หนาวๆ เนาะ ก็บ่ติเจ้าละวะ
ก็มันก็เลยหนาว ก็เลยบ่ได้ไป ทั้งฝนก็ตกริน มื้อวานมื้อก่อน
ว่าอยู่ ข้อยก็คิดอยู่ว่าฝนตกหนัก อากาศเย็น เจ้าสิไปนอนนาได้อยู่บ่น้อ ข้อยคิดนำเจ้า
ก็เลยบ่ได้ไป ก็ยังว่าฝนตกแฮง ก็เลยบ่ได้ไป ว่าสิสักลูกชายก็เอาไว้ใช้ ก็เลยบ่ได้อันไว้ บ่ได้อันนี้ โอ้ย จะเป็น
ค่ะ ก็คือว่าละเอื้อย อันที่โทรมาที่ตามกะ ขอว่าเอฟซีเขามีความตั้งใจว่าเอื้อยคือสิฝันอีก คือสิได้ตัวเลขโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่องอีก เทื่อเขาเจ้าโชคดีนำแหม
จ้า นั่นพุ้นละ คุณฝนบ่ตกมื้อใดโอกาสดีๆ เลยก็มอใกล้ๆ มื้อไว้เป็นจังสิไปนอน
คะซั่นข่อยก็สิ คะซั่นก็ถ่าซะก่อนเนาะเอื้อยเนาะ
จ้า ถ้าไปนอนพุ้นละ ถึงบ่ไปนอนก็บ่ได้ขอ บ่ได้อันนี้ เพิ่นมันก็บ่ได้อันนี้
ก็แล้วแต่โอกาสเอื้อยหลิวสิได้ไปนอนเนาะค่ะเนาะ
จ้า บ่ได้ไปนอน
ถ้าไปนอนเอื้อย อันบอกอันแอดมินได้อยู่บ่ จะเอาลงให้แฟนคลับได้ฟังนำแหม สิโทรไปหาคือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่าข่อยถืกกักโตแหม ข่อยอยู่เฮือน
เอาบ่
ไปไสบ่ได้เด้ เพราะว่าอันสิโทรเอานะ สิไปหาเจ้าบ่ได้
เอาคือถืกกักโตบ่ได้มาบ่
ข่อยมาแต่กรุงเทพฯ ข่อยบ่ได้ไปพบผู้ใดดอก ไปเจอช่างก็บ่ได้คุย บ่ได้นั่ง บ่ได้อิหยังดอก แต่ว่าอันเพิ่นอันนั้นแหม เพิ่นเฮ็ดไปตามระเบียบเขาหั่นล่ะ เพราะว่า
จ้า จ้า
เฮาก็บ่ฮู้ว่าหม่องใดมันสิมีอันโรคเนาะ เขาก็เพื่อความปลอดภัย
จ้า
เออ
ดีแล้วล่ะ
ข่อยก็เลยว่า จ้า ก็เลยว่าสิโทรหาเจ้า ข่อยขอเบอร์เอื้อยนางหน่อยเด้อ มื้อหน้าเจ้าไป ข่อยเบอร์โทรศัพท์ลาวน่ะแหม
จ้า จ้า อันมาที่นี่อันโทรมาเบอร์เครื่องผัวเขาก็ได้ดอก ก็ได้คือกัน
โอ้ บ่
จ้า อันกันส่วนเบอร์นี่ลูกชายมันก็จะไปเล่นเกมเล่นหยังนั่นนะ มันมีโทรศัพท์ข่อย
เออ เข้าใจอยู่ เบอร์เด็กน้อยเนาะ
จ้า บาดนี้ข่อยเอาเบอร์แฟนข่อยโทรเข้าหาเจ้าได้บ่ จังอยู่จักเบอร์
เอาเบอร์ได้ เออ จังเอาเบอร์นั่นโทรเข้าหาข่อยก็ได้
อันเบอร์ลงท้ายด้วย 50 นั่นล่ะ
จ้า เดี๋ยวเจ้ายิงมาเด้อซั่น
จ้ ยิ่งมา
ลงท้าย 50 บ่
จ้า ถ้าข่อยได้ออกไปนอนนา ข่อยได้ตัวดี ข่อยจั่งสิโทรบอกจั่งซี้นะ
จ้า เอาจั่งซั่นก็แฮ่งดีละเอื้อย คันบ่ได้เจอกัน ค่ะ ก็คือให้สื่อสารกันทางโทรศัพท์เอาเนาะ
จ้า อยากให้ถืก อยากให้ได้คือกัน ข่อยก็ได้แฮ่งอยากให้
เจ้าเชื่ออยู่บ่เอื้อย
คน
คนโทรมาหาข่อยเบิดมื้อมื้อนี้
บ่
เอา เขาเจ้าก็ตามเจ้า เขาเจ้าว่าเฮ็ดจั่งใด เจ๊ตังได้ละบ่ เอื้อยหลิวนั่น
อันแม่ว่าไอ้กับหลาน อันผู้มันเคยให้เลขน่ะ มันโทรมาบอกแม่มันมื้อวานมื้อก่อนน่ะ
ค่ะ เลขไผ เลขไผ
เลขอยู่ล่ะ เลขหลานนี่มันเคยบอก 170 นั่นล่ะ
โอ้ เอาเว้าให้ฟังแหน่ เพิ่นได้ตัวใดมานั่นของหลานนั่น
ของหลานน่ะ เพิ่นโทรมาหาแม่เพิ่น แม่อยู่ไปไหน อยู่ได้จะบอกเลขว่าซั่น
ค่ะ
อยู่ได้ ฝันอยู่บ้าน
ชื่อหยังกับหลานนั่น
ยูด้า ยูด้า
ยูด้า
จ้า
เพิ่นเคย
ยูด้า
เพิ่นเคยบอก 170 นั่นบ่
แม่น อันนี้เพิ่นโทรมาบอกแม่อีกแล้ว
ว่า
ว่าได้ 1009 ว่าซั่น เอาคือได้สี่ตัวแท้ว่าเนี่ย มันบอกจังซี่แหละ
1009
ค่ะ
โอ้ เพิ่นโทรมาบอกจักปีก็เหรอ หลานเจ้า
3 ปีครึ่งหมั่งนี่นะ น้อย 3 ปี
อ๋อ 3 ปีครึ่ง
จ้ะ
อันผู้นี้ได้เนาะเคยบอกเลขถืกตลอด
แม่น ผู้นี้ล่ะค่ะ
โอ้
มันเคยบอกเลขถืก
ตอนนี้หลานอยู่ไสตอนนี้ หลานอยู่นำเจ้า เขาอยู่นำไผ
อยู่นำพ่อมันอยู่กาฬสินธุ์พุ้น
อ๋อ อยู่กาฬสินธุ์
จ้า
โทรมาบอกเจ้าเลยเนาะ
จ้า โทรมาบอกแม่มัน แม่ก็บอกข่อย มื้อเช้าก็โทรมาอีก
โอ้ โทรมาบอกแม่
บอกอีก ย้ำอีกว่าอย่าลืมนะ อย่าลืมนะ
อ้าว อันนี้เดี๋ยวกะสิเอาตัวเลขลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ เอื้อยหลิวเนาะ บ่แน่เด้เนาะ
จ้า
มันบ่แน่เด้ คือ
มีสี่ตัว คือบอกสี่ตัวล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้
จักว่าเลขคือมีสี่ตัวว่ะ
ซื้อเลย ซื้อเลย สี่ตัวก็ซื้อเลยว่านะ
หลานน่ะบ่เว้า
แม่น
บอกว่าสี่ตัวก็ซื้อเลยว่าติ
จ้ะ สี่ตัวก็ซื้อเลยว่าซั่น มันสิซื้อยังไงนะ ซื้อเลขสองตัวบ่ ใส่ 01 09 บ่ หรือ 00 บ่
จังวะเนาะ
แม่น
เอา กะจังใดกะจดไว้ซะก่อน กะสิเอาลงให้เขาลองพิจารณาเบิ่งเอื้อย
เออ
อันนั้น
เลขข่อยน่ะ ได้ เลขคนนั้นได้ไปนอนซะก่อน มันเพิ่นมาเข้าฝัน
ฟัง
บอก
บัดนี้นั่นเด้อ อันเดี๋ยวอันคันข่อยโทรไปก็สิขออันเบอร์เอื้อยลังกับไอ้อันนั้นแน่ ก็สิถามเบิ่งอันลาวว่าลาวอันได้โตหยังหรือยัง คันได้ก็สิถ่ารอคอยโทรศัพท์เจ้าหั่นล่ะ กับของแม่เตือนอัน ลาวฝันดีฝันหยังหรือยัง
จ้า
เจ้าถามให้แน่ โทรมาหาเจ๊ตัง เจ๊ตัง
ป้าเตือนกับฝันที่เพิ่นว่าข้อยฟังมื้อเช้านี่
เออ ข่อยสิ เออ เอาซะนะ บอกมา เพิ่นฝันว่าจังได๋
เพิ่นว่าอัน เขาเจ้าอันซื้อสร้อยมาให้เพิ่นสองเส้นนั่นนะ ผู้หญิงซื้อสร้อยมาให้เพิ่นมาที่นี่ เขาเอามาให้อยู่ฮ่มไผ่นี่ล่ะ บอกว่าไปขอนั่นล่ะ
จ้ะ
นำเพิ่นนั่นล่ะ
จ้ะ
อันนี้อันเอาให้ เอาอันสร้อยให้มาตกนี่เลือดมันมาเป็นเลือดว่าซั่น
ค่ะ
เลือดติดอยู่ฮ่มไผ่น่ะ มีกันนั่นล่ะว่ะ
ค่ะ
อันนั้นว่าว่า โอ้ย อันนั้นแม่ตาเอ้ย อันเพิ่นสิให้เลขอะอยู่ฮ่มไผ่แบบว่า
ค่ะ
เจ้าบ่ได้ เจ้าบ่ได้ เจ้ามักตัวใดล่ะป้า ก็เลยถาม โอ้ย มันมัก 24 นะว่ะ
เพิ่นมัก 24
แม่น
เลขอันนี้เป็นเลขมักบ่ หรือว่าฝันเห็น
เลขลาวว่าลาวมัก ลาวว่าให้พอนั่น ผู้หญิงเอาสร้อยให้ ผู้หญิงแล้วก็เอาสร้อยให้ ลาวว่าซั่น ลาวว่า
โอ้ เพิ่นตีจากความฝัน
แม่น เพิ่นตีจากความฝันมา 24 เพิ่นว่ามัก 24
สร้อยเป็นสองเนาะ
เออ
ผู้หญิงเป็นสี่สงสัย
เออ เพิ่นเลยตีเอาจังซั่น
เออ อาจจะแม่นความลาวก็เป็นได้เด้ <laughs> ลาวว่าสร้อย ลาวว่า 24 ก็คือคำว่าสร้อย อาจจะเป็นสอง ผู้หญิงอาจจะเป็นสี่
เพราะว่าอันสร้อยมันนี่นั่นน่ะ ระวังเรื่องระวังสิ ระวัง
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนั้นว่าคือมันน่ารู้กว่านั้น
ฟังอันเอื้อย อันแม่เตือนนี่ ลาวเป็นคนที่แบบว่าลาวก็เคยฝันแม่นเด้เนาะ เฮ้ยจังได๋
เคยฝันแม่น ลาวมีเซนส์แน่นี่ ลาวแม่ลาวคนจิตอ่อนน่ะแม่
ค่ะ
ลาวฝันแม่นเลยเด้
อันเพิ่นเพิ่งฝันได้เนาะงวดนี้เนาะ
ถ้าเพิ่งฝันนี่ เพิ่นบอกข่อยมื้อเช้านี่
คืองวดก่อนๆ
นั่น ศีลฟังได้ว่าฝันมื้อวันพระนั่นได้
เอา แล้วฝันวันพระเลยตินี่
แม่น ก็มาเลือดเต็มฮ่มไผ่นั่นมันมองเอาวันนั่งข่อยนั่งหลิงอะ
ค่ะ
ว่านั่น
อัน เอาเอื้อยลังพันได้ได้เนาะ
บ่ เพิ่นยังบ่ได้อะนะ
เอา โอเคซั่นน่ะ เดี๋ยวจังใดข่อยจังสิโทร ข่อยสิโทรหาเจ้าเด้อ
จ้า จ้า
เจ้าโชว์เบอร์มาเด้อเอื้อย ข่อยสิโทรหาดอก
แม่น เอาสิเอาเบอร์ข่อยติ๊กไว้ เบอร์เจ้าเด้อ ข่อยเห็นอยู่จักเบอร์เจ้าแล้ว บัดนี้ข่อยเอาเครื่องตัวข่อยโทรไป
จ้า จ้า เดี๋ยวจะติ๊กมาก็ได้
ลงท้ายด้วย 50
โอเค
แต่เครื่องนี้บ่รับก็คือโทรไปเครื่องนั่นแหละนะ
จ้า โอเคเอื้อย ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขของอาหลิว เพิ่นก็ยังบ่ได้ไปนอนนา ยังบ่ได้ฝันเด้อครับเด้อ นี่ก็เป็นตัวเลขของหลานเพิ่นนะครับเนาะ หลานเพิ่นก็โทรมาบอกนะครับ หลานเพิ่นก็อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาบอกเป็นเลขสี่ตัวนะครับ เป็นเลข 1009 นะครับ สำหรับความฝันของแม่เตือนนะครับ แม่เตือนใจนะครับ เพิ่นก็เป็นญาติพี่น้องกันนะครับ เพิ่นก็ได้ตัวเลข 4224 นะครับ 4224 นะครับ ครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบตัวเลข 1009 และ 4224 ก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภ ตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100 เปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ บุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคๆ มั่นๆ กันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ